ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเองจะมีผลอย่างไรต่อชีวิตเรา แล้วเหตุที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเพราะอะไร สิ่งหนึ่งที่ปิ๋วเข้าไปเห็นตัวเองค่ะ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าตัวเองนั้น เกิดจากการที่เราค่ะ มักจะนำตัวเราเอง ผลลัพธ์ของตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นเสมอ บางครั้งค่ะ เวลาที่เราเรียนหนังสือเรามักจะโดนเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา เราจะรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย เราไม่ดีพอ เราไม่มีคุณค่า แล้วสิ่งนั้นนะคะ มันติดตัวเรามา ถ้าหากวันนี้ใครก็ตามที่คุณมีลูกมีหลาน สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ เราอย่าเอาลูกหลานเราค่ะ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะนั่นจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่า ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่า ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอ แล้วส่วนใหญ่ค่ะ นอกจากนั้นเวลาเราทำงาน ความรู้สึกนั้นแหละค่ะ มันจะอยู่กับเราตลอดเวลาเลย คือเรามักเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมงาน ไปเปรียบเทียบความสำเร็จกับคนอื่นๆ มันยิ่งซ้ำหนักลงไปอีก ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ดีพอ เราไม่มีคุณค่า ซึ่งนอกจากเหตุที่การเปรียบเทียบแล้วสิ่งหนึ่งที่ปิ๋วเข้าไป จับความรู้สึกของตัวเองได้เลย ก็คือเวลาเราค่ะทำอะไรก็ตามผิดพลาดไม่ได้ดั่งใจเรา ไม่ได้ตามที่เราคาดหวังไว้แล้วเรารู้สึกว่าเราผิดหวัง เรารู้สึกว่าฉันทำพลาดอีกแล้ว ฉันทำมันพังอีกแล้ว จึงทำให้เรารู้สึกไม่ดีต่อตัวเอง ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเอง ซึ่งพอมันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน ต่อให้เรามีบางสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ หรือใครก็ตามชื่นชมเราและบอกเราว่าเราประสบความสำเร็จ เขาภูมิใจในตัวเรา แต่เราค่ะจะมองไม่เห็นสิ่งนั้นเลย เพราะภายในเราค่ะ เรารู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่ดีพอ เรารู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่มีคุณค่า มันก็เลยทำให้วันนี้ค่ะ ต่อให้คนรอบข้างชื่นชมเรา ต่อให้คนหลายๆคนบอกว่า เฮ้ยเราเก่ง เราทำได้ เรามั่นใจ เราสำเร็จ เราจะไม่เคยได้ยินเสียงนั้นเลย เพราะเสียงภายในของเราค่ะ มันดังกลบเสียงอื่นหมดเลยทุกคน นี่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้ค่ะ ซึ่งในหนังสือสนทนากับพระเจ้า พระเจ้าสื่อสารผ่านนีล โดนัลด์ วอลเลยว่าวันนี้ ธรรมชาติของอารมณ์ของเราทุกคนค่ะ มีด้วยกันอารมณ์ทั้งหมด 5 อารมณ์ ซึ่งเป็นอารมณ์ธรรมชาติ เป็นอารมณ์ปกติค่ะ แต่เราส่วนใหญ่ค่ะ จะคิดว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นอารมณ์ที่ไม่ปกติ แล้วทำให้เรากดทับอารมณ์ค่ะ อารมณ์ธรรมชาติ 5 อย่างนั้นก็มีอารมณ์เศร้า อารมณ์โกรธ อารมณ์กลัว อารมณ์อิจฉา อารมณ์รัก 5 อารมณ์นี้เป็นอารมณ์ธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราทุกคนค่ะ ได้รู้จักการใช้อารมณ์เหล่านี้ทั้ง 5 อย่างนี้เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิต อย่างเช่นค่ะ อารมณ์ของความเศร้าค่ะ เมื่อไหร่ก็ตาม นะคะ ที่เราเกิดอารมณ์เศร้าแล้วเราร้องไห้ออกมา แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราค่ะ ถูกบอกว่าอย่าร้องไห้นะ นั่นคือการบอกให้เราเก็บกดอารมณ์ของความเศร้า พอเราถูกกดทับอารมณ์ของความเศร้านานๆค่ะ บุคคลคนนั้นค่ะ พอโตขึ้น มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีลักษณะซึมเศร้าเรื้อรัง เพราะเขาเวลาเขามีอารมณ์เศร้า เขาไม่สามารถก้าวข้ามอารมณ์เศร้าได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เรารู้ว่าเรามีอารมณ์เศร้า แล้วเรารู้สึกไปเลยว่าเราเศร้า พอเรารู้สึกว่าเราเศร้า สักพักหนึ่งเราก็จะหายเศร้า เราจะรู้ว่าวิธีก้าวข้ามความเศร้าทำอย่างไร เราก็จะไม่ถูกกดทับ เราก็จะไม่เก็บกด เช่นเดียวกันกับอารมณ์ของความโกรธ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกโกรธ แล้วเราไม่แสดงความโกรธออกมา แต่เราเก็บไว้ในใจ อึดอัดไว้ในใจ ไม่กล้าแสดงออก เดี๋ยวมันไม่ดี พอเราค่ะ กดทับอารมณ์โกรธไว้นานๆ สิ่งที่เกิดขึ้น คนคนนั้นพอโตขึ้นค่ะ เขาจะกลายเป็นคนที่มีอารมณ์เดือดดาล อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ร้ายอย่างรุนแรง แต่ถ้าเราไม่ถูกกดทับอารมณ์โกรธ รู้ว่าโกรธก็คือโกรธ แสดงออกไปเลย พอสักพักก็หายโกรธ เราก็จะรู้ว่าวิธีการก้าวข้ามความโกรธคืออะไร เมื่อมีอารมณ์โกรธเข้ามา เราก็จะมีวิธีในการก้าวข้าม และอารมณ์อิจฉา อารมณ์อิจฉาเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรารู้สึกเราอิจฉาเหมือนเช่นวันนี้ค่ะเราเห็นพี่ของเรา ขับมอไซค์ได้เราก็อยากขับมอไซค์เป็นเรารู้สึกอิจฉา อารมณ์อิจฉามีข้อดีคือทำให้เรารู้จักที่จะ พุ่งทะยานตัวเองรู้จักที่จะขับเคลื่อนตัวเองให้สู่สิ่งที่เราต้องการ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกกดทับนิสัยไม่ดีนะอิจฉาคนอื่นเมื่อเราค่ะถูกกดทับอารมณ์อิจฉาไว้นานๆทุกคนสุดท้ายมันจะกลายเป็นอารมณ์ริษยาซึ่งอารมณ์ริษยาจะเป็นอารมณ์ที่เราค่ะเครียดแค้นสามารถทำร้ายผู้อื่นได้ อารมณ์ของความกลัวเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์ของความกลัวทุกคน แล้วค่ะเราถูกกดทับ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยความกลัวเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยแสดงออกมานะถ้าเธอแสดงความกลัวออกมาเธอคือคนที่อ่อนแอ ใครก็ตามที่ถูกกดทับอารมณ์กลัวไว้ยิ่งพอเขาโตขึ้นค่ะเขาจะกลายเป็นคนที่มีความวิตกกังวลในทุกๆเรื่องของชีวิต เขามีโอกาสมากๆของซึมเศร้าวิตกกังวลเกิดขึ้นในชีวิต แล้วสุดท้ายคืออารมณ์ของความรัก อารมณ์ของความรักเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราถูกกดทับอารมณ์ของความรักไว้โดยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรักมีเงื่อนไขหรือรักเป็นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นคนคนนั้นค่ะอยากครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่ปิ๋วได้เรียนรู้จากการอ่านหนังสือ Conversation with God ในเรื่องของอารมณ์ธรรมชาติทั้ง 5 อารมณ์ วันนี้เหตุหนึ่งค่ะที่เราเป็นคนที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เกิดจากการที่เราค่ะถูกกดทับอารมณ์เหล่านี้ไว้ทุกคน เรารู้สึกว่ามันไม่ดีในการที่เราจะแสดงอารมณ์ความกลัวออกมา รู้สึกไม่ดีที่แสดงอารมณ์อิจฉาริษยาออกมาพอเราถูกกดทับอารมณ์เข้าเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราไม่เข้าใจว่าเราสามารถที่จะ ก้าวข้ามอารมณ์เหล่านั้นได้ยังไง มันทำให้ถูกฝังลึกลงไปในระบบจิตของเราค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ต่อให้เราเคยทำอะไรสำเร็จมาแล้วก็ตามในชีวิต เราจะไม่รู้สึกเลยว่าเราสำเร็จพอเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองในระบบจิต โดยที่เราไม่รู้ตัวนะทุกคน พอเราขับเคลื่อนชีวิต จะขับเคลื่อนชีวิตด้วยความรู้สึกกดดัน เราทำงานเราก็รู้สึกกดดัน ทุกๆครั้งเวลาเราลงมือทำอะไรก็ตามค่ะ มันจะรู้สึกหนักทำให้เราค่ะ ไม่สามารถดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตได้ เพราะเรารู้สึกหนักกับชีวิตของเราที่เราดำเนินไปทุกคน แล้วนอกจากนั้นค่ะ พอเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แน่นอนวันนี้โลกของเราคือพลังงาน พลังงานภายในตัวเราที่เราส่งออกไปสู่จักรวาลสู่โลกใบนี้ค่ะ เมื่ออารมณ์ข้างในเราความรู้สึกข้างในเราเรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า เราไม่ดีพอ ฉันไม่คู่ควร เมื่อไหร่ก็ตามเวลามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะไม่สามารถมองเห็นว่าสิ่งนั้นคือโอกาสในชีวิตของคุณ ในเมื่อเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเอง เราก็ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเช่นเดียวกัน แล้วแน่นอนพอเราไม่ได้เห็นคุณค่าอย่างจริงๆในสิ่งที่เราทำ ทำให้เราไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวทุกคน หลังจากที่ปิ๋วค่ะได้มาเรียนรู้เรื่องของระบบจิตได้จูนจิต เราเข้าไปมองเห็นตัวเองชัดเจนมาก ว่าจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอยู่ลึกๆทำให้เวลาเราทำอะไรก็ตามในชีวิตทุกคนรู้ไหม ปิ๋วทำด้วยความรู้สึกกดดันทำด้วยความรู้สึกหนัก แล้วมันมีความคาดหวังอยู่ในนั้น นั่นคือเรากำลังส่งสัญญาณแห่งความขาดแคลนออกไปสู่จักรวาลค่ะ เมื่อเราส่งคลื่นพลังงานแห่งความขาดแคลนออกไปสู่จักรวาล สิ่งที่เราได้รับกลับมาค่ะ ก็คือความขาดแคลนนั่นเอง จึงไม่แปลกทำไมชีวิตของเราถึงบางครั้ง มันยังไม่ได้ดั่งใจเราสักทีหนึ่ง เพราะเราไม่รู้ว่าเรากำลังขับเคลื่อนชีวิต ด้วยการที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเอง แต่ถ้าวันนี้ค่ะ ตรงกันข้าม เราเห็นคุณค่าของตัวเราเอง เรารู้สึกว่าเรานั้นคู่ควรกับทุกสิ่งที่เราปรารถนา เราดีพอกับสิ่งที่เราต้องการ เราก็จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนั้นคือโอกาส นั่นคือคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ บางครั้งทุกคนมันเป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคุณค่าของตัวเราเอง เรารู้สึกว่าเราคู่ควร เมื่อนั้นคุณจะรู้สึกเป็นอิสระ คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเอง คุณจะรู้สึกถึงความเป็นไปได้และโอกาสทุกๆอย่างในชีวิตของคุณค่ะ คุณจะมองเห็นโอกาสหมดเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ